ชาวบ้านที่นี่มีค่าใช้จ่ายด้านพลังงานสูงมากเมื่อเทียบกับรายได้ ดังนั้นการพึ่งตนเองด้านพลังงานจึงเป็นทางออกหนึ่งของชุมชน บ้านไร่ป่าคาลำพูน
ครับที่ห้องคณะกรรมการมาประชุมร่วมกันวันนี้ก็จะมี โครงการทางอำเภอนะครับ
ผมขอเสนอเรื่องของน้ำมันไบโอเนาะมันก็เป็นปัญหาที่ว่า น้ำมันตัวนี้เพราะว่ามันแพงเนาะแล้วก็เราจะใช้
นี่แหละครับ จุดเด่นของชุมชนบ้านไร่ป่าคา
น้ำมันเหลือใช้จากเกษตรกรหรือว่า
ที่มักจะแก้ปัญหาต่างๆด้วยการหันหน้ามาคุยกัน
น้ำมันจากโรงงานเนี่ย เป็นพลังงาน
รวมถึงเรื่องของพลังงานที่จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกๆคนในหมู่บ้าน
บ้านไร่ป่าคามี ผู้นำที่เข้มแข็งนะครับ มีความเป็นนักพัฒนาสูงนะครับ จะพยายามหาโปรเจกต์หาโครงการใหม่ๆที่ จะช่วยให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยดีขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือชาวบ้านในหมู่บ้านนี้เองเนี่ยมีการรวมตัวกันที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะครับ มีกลุ่มต่างๆนะฮะหลายๆกลุ่มนะครับ กลุ่มทำน้ำดื่ม กลุ่มทำไบโอดีเซลนะครับ
ซึ่งกระบวนการผลิตไบโอดีเซลของที่นี่ ปัจจุบันใช้น้ำมันที่ใช้แล้วมาทำการผลิต จนได้เป็นไบโอดีเซล แล้วนำไปเติมเครื่องยนต์การเกษตร ทดแทนการซื้อน้ำมันดีเซลจากภายนอก แม่แต่แนวคิดการผลิตไม่ได้หยุดอยู่แค่นี้นะครับ เขายังคิดและพยายามค้นหาพืชพลังงานอื่นๆ เพื่อมาทดแทนวัตถุดิบอย่างน้ำมันที่ใช้แล้วด้วยล่ะครับ
นี่เราไปพึ่งพาน้ำมันใช้แล้วจากโรงงาน ซึ่งบ่ฮู้ว่าวันใดเปิ้นจะทำเอง หรือว่าจะบ่มีให้เฮาคณะกรรมการกับชาวบ้านก็มาคิดกันว่า ถ้ามีพืชน้ำมันสักตัวมาทดแทนก็น่าจะเป็นอาชีพเสริมในการปลูกพืชน้ำมันตัวได้น้ำมันเป็นผลผลิตที่มาทำไบโอด้วยตอนนี้เป็นขั้นทดลองที่ปลูกทานตะวันแล้วมาหีบน้ำมัน แล้วกากทานตะวันก็สามารถเป็นอาหารโคขาวได้ แล้วทานตะวันถ้า ทุกคนปลูกกันทุกหลังคาเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวได้ด้วยเพราะ ดอกที่คือความสวยงาม
เห็นความพยายามพึ่งตนเองของคนในชุมชนบ้านไร่ป่าคาแล้ว ก็ต้องขอยกนิ้วให้เป็นหมู่บ้านพลังงานอย่างแท้จริง เพราะนอกจากจะผลิตไบโอดีเซลเพื่อทดแทนการหาซื้อน้ำมันดีเซลแล้ว ที่นี่เขายังมีโครงการนำพลังงานทดแทนมาใช้ในชีวิตประจำวันอีกหลายต่อหลายอย่างเลยล่ะครับ อย่างเช่นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์สูบน้ำบาดาลขึ้นมาผลิตเป็นน้ำดื่มขายในหมู่บ้าน การนำเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาเผาเป็นถ่าน รวมถึงการนำถ่านมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ โอ้โห เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
ประโยชน์จากการมาที่นี่ก็คือจะหันวิถีชีวิตเดิมๆ วิถีชีวิตแบบพอเพียง ส่วนหนึ่ง แล้วก็วิถีชีวิตแบบเรื่องพลังงานเนาะที่จะเอามาทดแทน คงจะเป็นวิทยาการใหม่ๆตัวที่ทางสถาบันการศึกษาเอามาสอนให้เราที่นี่แล้วเราเป็นผู้ที่จะต้องถ่ายทอดให้กับชุมชนข้างเคียง แล้วก็คนที่มาดูงาน
ความเข้มแข็งของชุมชนเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้หมู่บ้านแห่งนี้ พยายามค้นหาเครื่องมือด้านพลังงานที่เหมาะสมกับตนเองอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับผู้สนใจอีกด้วย
สนับสนุนโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด